เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มใบออฟ costume ชุดกันนั่นเองนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชม โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะสุ่มเจ้ากล่องตัวนี้กันทั้งหมด 200 กล่องเลยนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้ากล่องตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใบออฟเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปส่องกันอีกทีนึงแต่ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop No 1เรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วย เติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้ หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ทีนี้นะเริ่มต้นนะครับเราจะมาเริ่มจากการเช็คราคากล่องสุ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่เริ่มจากการแลกก่อนเลย เพราะว่าวิธีการได้รับกล่องอ่ะจริง ๆ แล้วมันมี 2 แบบนะ แบบแรกก็คือให้เราเอาแต้มมาแลกเองแบบนี้นะครับโดยแต้มที่เราใช้ในการแลกเจ้ากล่องพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นแต้ม AP นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ากล่องสุ่มใบออฟ costume เนี่ยมันก็จะมี 3 แบบเนาะก็จะมีเป็น costume ชุดนะครับก็คือเจ้ากล่องตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะมี costume มอไซค์นะครับแล้วก็จะมีเป็น costume ปีก โดยแต่ละกล่องเนี่ยใช้แต้ม AP ในการแลกอยู่ที่ 100 แต้มเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อย่าง costume ชุดเนี่ยถูกสุดนะครับอยู่ที่กล่องละ 2M ส่วน costume ปีกเนี่ยแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่กล่องละ 5M นะครับแล้วก็ costume มอไซค์เนี่ยอยู่ที่กล่องละ 7M นั่นเอง ทีนี้ต่อมาเรามาดูวิธีที่2นะครับนั่นก็คือให้เราเข้าไปซื้อในหน้าตลาดได้เลย โดยวิธีการซื้อนะครับก็ให้เราเลื่อนฝั่งซ้ายสุดเนาะตรงนี้นะครับให้มาที่หน้า Random Item เสร็จแล้วนะครับ เริ่มจาก costume ชุดก่อนเลยก็คือเจ้าตัวนี้ โดยตอนนี้เนี่ยราคาถูกสุดในตลาดนะครับก็อยู่ที่73 มีอยู่กี่อันวะ <laughs> ไม่กี่อันแล้วก็ 75 79 80 ไปนู่นเลยนะครับ โดยผมจะตีราคาเป็นสัก 75 ก็แล้วกันนะครับกลางๆ เพราะว่า 73 เนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่กล่องเองเนาะทีนี้เนี่ยเราก็ทำการคูณได้เลยนะครับ เอา 75 คูณเข้าไป 200 กล่องในคลิปนี้ เท่ากับว่าต้นทุน 15,000 gem บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยต้นทุนอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะมาสุ่มกันได้ เพราะว่ามันใช้เงินน้อยนั่นเอง 200 กล่องนะครับ 15,000 gem ถ้าสมมุติว่าเอา 400 กล่องเนี่ยก็โดนไป 30,000 gem นั่นเองนะผู้ชม ทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของใบออฟหรือว่าของที่อยู่ในกล่องตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรราคาเด็ดๆบ้างหรือเปล่า โดยให้เรามาที่หน้าอัปเกรดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อยู่ไหนเอ่ยใบออฟ option scroll มอไซค์แล้วก็นี่เจ้าตัวนี้ costume นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับ โดยเราจะไล่ดูทีละอันเนาะ random ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนี่เริ่มจาก HP ก่อนเลย จัดไปใบละ 3 gem ครับผม ต่อมาใบ Attack นะครับ อยู่ที่ใบละ 49 gem ใบ Magic Attack ใบละ 45 gem ใบ Defense นะครับอยู่ที่ใบละ 7 gem แล้วก็จะเป็นเจ้าใบหลบหลีกนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ใบละ 38 gem ต่อมาใบ crit damage นะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ใบละ 5,000 gem นะครับแล้วก็สำหรับเจ้าใบ crit rate นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 3,300 gem นั่นเองต่อมาเนี่ย Max Rate อันนี้อิฟไว้ก่อนเพราะน่าจะเป็นใบแพงสุดของเจ้ากล่องนี้แล้วนะครับนี่เราขออนุญาตข้ามมาซอสแอมซะหน่อยซอสแอมเนี่ยอยู่ที่ 3,700เนี่ยครับพอๆ crit rate เลยว่ะส่วนใบ Magic Amp นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,000 โอ้โหเดี๋ยวนะ 4,500 มีใบเดียวแล้วโดดไป 4,800 หมดเลยนะผู้ชมทีนี้ต่อมานะครับ resist crit rate นะครับเจ้าตัวนี้ใบละ 1,100 gem นะฮะแล้วก็ Accuracy ใบละ 150 gem เอ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะ Accu ใบละ 50นะครับต่อมานะครับใบเพเนอันนี้ใบเจาะเกราะอยู่ที่ใบละ 11,000 gem ครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ที่เราเปิดมาเนี่ยใบเพเนแพงสุดเลยนะครับก็คือใบละ 11,000 gem นั่นเองทีนี้ต่อมาเรามาดู Max Rate กันบ้างดีกว่าตัวตึงของเราจัดไปดีครับโอ้โหครึ่งแสนตอนนี้เนี่ย M1 เท่าไหร่เอ้ยตอนนี้เนี่ยแสนหนึ่งเท่าไหร่วะ500เนาะครึ่งแสนก็น่าจะประมาณ250เลยเนี่ยใบเดียว อ่ะมาเทียบกันดูนะว่าจะคุ้มไหมกล่องละ70กว่า gem แต่ถ้าเปิดได้เนี่ยใบหนึ่งหลายพัน gem เนี่ยมีหลายใบนะแล้วก็หลักหมื่น gem ก็มีโดยเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าสูตรในการเปิดคลิปนี้เนี่ยเราจะเปิดแค่แนวนี้แนวเดียวเลยนะแต่ว่าเราจะย้ายที่เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับย้ายจุดย้าย map ไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆละเปิดตรงนี้มันก่อนเลยกดมาแล้วก็ลุยมันสักดอกแรก6ก่อนนี่เอาเลิกเอาชัยก็โอ้โหมาใบเดียวอ่ะอ๋อแล้วก็อีกอันนึงเกือบลืมไปเลยนะผู้ชมขออนุญาตเข้ามานับแป๊บโอ้โหเมื่อกี้ลืมนับใบขยะมีกี่ใบเอ่ยเราจะได้คำนวณถูกเริ่มจาก HP นะครับนี่1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบแล้วก็ เดี๋ยวนะ6ใบ7ใบตีไปว่าใบขยะเนี่ยมี7ใบนะครับใบนี้นับไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ1,100 gem นับไปด้วยก็ได้นั่นแหละรวมแล้ว7ใบนะครับเท่ากับว่าถ้าเราได้ใบที่8ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสรวยสูงมากและตอนนี้เนี่ยเราได้มา1ใบแล้วนะอันนี้คือ8ใบแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับเรียงกันตรงนี้เลยทีนี้ต่อมานะครับเราจะย้ายที่เปิดนี่มาแมปทะเลทรายแล้วก็ไปแท่นแห่งความโชคดีโอ้โหเกือบลืมไม่ได้มานานจัดแล้วก็จัดไปสวยๆ22ใบเลยก็มาดีครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะมาเพียบมึงมาเพียบเลยว่ะและตอนนี้นะครับเราได้มา4ใบแบบไม่ซ้ำแล้วนะครับลุ้น8ใบนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะทีนี้ต่อมานะครับเมืองกรีนมาที่บ่อน้ำเหมือนเช่นเคยบ่อน้ำแห่งความหวังของเราใครแม่งเป็นคนคิดไว้อีกลางบ่อตรงนี้เนี่ยแล้วก็จัดไป12ใบก็มาดีครับโอ้โหอันนี้ก็12ใบมึงมา3แล้วเนี่ยแต่ว่ามีใบไม่ซ้ำนะรวมแล้วได้5ใบแล้วนะครับทีนี้ต่อมานะครับพอร์ตลักเราจะไปกันที่ พอร์ตลักไปตรงไหนดีวะไปตรงแคมปิ้งกันดีกว่านี่กิจกรรมรอบกองไฟของเรานะครับตรงนี้แล้วก็จัดการลุยไปดีครับเอาสัก19ใบ สวยๆหน่อยดิสวยๆหน่อยโอ้โหมึงมาโคตรน้อย19ใบกูได้3เนี่ยนะแต่ว่าเราได้ใบไม่ซ้ำนะผู้ชมตอนนี้ซัดไป6เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้อันต่อมานะครับเจ้าฟอร์ดลูน่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะเปิดตรงสนามบอลหรือกลางเมืองแม่งมีอยู่2จุดเอาตรงนี้ก็ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตไปจุดฟาร์มเลยเนี่ยปกติผมเวลาไม่รู้จะทำอะไรก็จะมาฟาร์มทิ้งไว้แถวนี้เนี่ยครับเราจะเปิดกันสักประมาณ14ใบก็มาดิครับจุดฟาร์มโอ้โหมึงชั่วมากทีนี้ต่อมาเนี่ยเล็กไซนะครับเล็กไซเราจะเอาตรงไหนดีวะเอาตรงนี้ก็ได้เอาง่ายๆเลยละกันจัดไปสวยๆสัก13ทีว่ามาดิครับลูกพ่อโอ้โหมา3ว่ะแต่ว่าเราได้ใบไม่ซ้ำนะผู้ชม1 2 3 4 5 6 7ครบแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเพิ่มมาอีกใบนึงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ารวยแน่นอนครับผมแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่า7ใบเนี่ยเท่ากับมีใบละ 1,100 gem เนี่ยหลุดมา1ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไอ้ใบละ 3-4 พัน gem หรือว่าหลักหมื่น gem เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นเอาใบที่8แล้วทีนี้ต่อมา Underground แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นหน้าดันเนี่ยครับแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวนะตอนนี้บ้านแม่งไม่ได้วอลว่ะชิบหายแล้วกู warp ไม่ได้เอาตรงไหนดีหน้า warp นี่แหละโอ้โหบอกเลยว่าพอเป็นอย่างนี้แล้ว warp โคตรลำบากท่านผู้ชมอ่ะ13ใบจัดไปงามๆงามๆโอ้โหมาซะเยอะเลยมา4แต่ว่าไม่ออกใบใหม่มาเลยมีแต่ใบซ้ำเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมต่อมานะครับมาที่ Forgotten Rune นะครับเจ้าตัวนี้เราก็ warp ไม่ได้เหมือนเดิมโอ้โหชีวิตกูมาได้แต่หน้าจุดเกิดใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเหลืออีก101กล่องแล้วนะครับเท่ากับว่าเราเปิดไปครึ่งแล้วนะแต่ว่าเราได้ยอดมาครบ7แล้วนะครับทีนี้ลุ้นใบที่8อย่างเดียวแล้วเอาสัก19ใบสวยๆก็มาดีครับโอ้โห ท่านผู้ชมปรากฏว่ายังไม่ออกแม่งออกแต่ใบซ้ำเราจะลุยไปเรื่อยๆเรา warp ไปตรงอื่นไม่ได้เราก็จะเปิดแม่งที่หน้า warp นี่แหละอ่ะเอาง่ายเลยก็แล้วกันทีนี้14ใบก็มาดีครับโอ้ย บอกเลยท่านผู้ชมกะว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่เจอแล้วนะไอ้ที่ว่าเปิดแล้วได้ขยะล้วนเนี่ยโอ้โหมึงก็ยังมาอีกว่ะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยนะครับผมจะเปิดทีละประมาณ5กล่อง10กล่องเนาะเปิดทีละไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับฉะนั้นแล้วขยะล้วนมันก็เลยมาบ่อยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเปิดทีละ10กว่า20เลยนะโอ้โหไม่คิดว่าแม่งจะโผล่มาแบบนี้เนี่ยครับทีนี้ต่อไปนะครับเราก็มาที่แมปหุ่นยนต์กันบ้างนี่จัดมาดีครับหน้า warp เหมือนเดิมแล้วก็ลุยไปอีก10ใบสวยโอ้โห10ใบมึงมาเยอะจังวะและที่สำคัญนะผู้ชมไม่ใบที่8มาครับแล้วก็มา2ด้วยเอาแล้วท่านผู้ชมความเป็นไปได้ที่แม่งจะออก max rate 2ใบนี่หรือว่าจะใช่ว่ะทีนี้เนี่ยต่อมานะครับมาที่ map 160กันมางดีกว่ามาที่หน้าเกิดเหมือนเดิมแล้วก็จัดไปอีก58ใบที่เหลือนะครับนี่เอาสัก19พอสวยๆลูกพ่อสวยๆลูกพ่อ จัดไปครับผม เท่ากับว่าใบที่ 9 ยังไม่มานะ มันยังคงอยู่ที่ 8 ใบนะครับ แล้วก็มาที่ map 180 เจ้าตัวนี้เลย จัดไปงามๆครับผมนี่ 10 11 ใบอ่ะ11 ใบไปขยะล้วนโอ้โหเพื่ออะไรวะกูจะหมดอยู่แล้ว ไม่ให้ใบดีๆมาซะหน่อย แล้วก็มาตอนที่ map สุดท้ายเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเสร็จแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งนะครับ เราจะกลับไปเปิดที่หน้าตัวยูนกันอีกรอบหนึ่งด้วยอ่ะจัดไปท่านผู้ชมได้มา2นะครับ แล้วก็เป็นใบซ้ำหมดเลย ทีนี้ดอกสุดท้ายของเราเนี่ยเราจะไปเปิดยัดหน้าเจ้าตัวยูนกันเลยนะครับนี่เจ้าตัวนี้แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องคุยกับมันสิเราจะมาเปิดกล่องปะโถจัดไป 13 ใบสวยๆลูกพ่อนี่ไงมีใบที่ 9 โผล่มาแล้วครับผมโอ้ my god อะไรครับนี่ ทีนี้แหละท่านผู้ชมได้เวลาแห่งการเช็คราคาของกันแล้วนะครับ เริ่มจากอีเจ้าเศษขยะตัวนี้ก่อนเลย โอ้โห 47 gem กูเหลือจะเชื่อกับมึง แล้วก็อันนี้ 7 ใบนะครับ ได้มา 4 gem อะไรมันจะถูกขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ 7 ใบเหมือนกันได้มา 9 gem โอ้โหมันขยะจะชัด ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย 5 ใบนะครับ ได้มา 45 gem โอ้ my god เดี๋ยวนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ 8 ใบนะครับ ได้มา 300 กว่า gem ครับผม โดยต้องย้ำกันอีกทีนึงว่าคลิปนี้เนี่ยต้นทุนเราอยู่ที่ 15,000นะ อันนี้เนี่ยได้มา 300 แล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ เอ้ย 50,000 max rate ว่ะ แม่งมาตั้งแต่แรกเลยนี่ว่า เรียบร้อยนะครับ ใบที่แพงที่สุดในเกมเราได้มาแล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้อีก 42 แล้วก็เจ้าตัวนี้ เอ้ยโหได้เจาะเกาะมาด้วยอีก10,000เอาแล้วท่านผู้ชม ได้ตัวท็อปมา 2 ใบเลย โอ้ my god เสร็จแล้วก็เจ้าตัวนี้ โอ้โห Sword Amp ได้มา 2 รวมแล้วก็ 14,000อะไรกับนี่ ส่วนตัวนี้เนี่ย Magic Amp นะครับ ได้มาอีกใบหนึ่ง4,500 โอ้ my god เดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคำนวณกันหน่อยดีกว่าเนี่ยเริ่มจากเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลืมขออีกทีดิ เมื่อกี้ใบไหนเท่าไหร่บ้างวะ อันนี้เนี่ย 54,900 นะจำไว้ก่อน เดี๋ยวมากดทีเดียว แล้วก็อันนี้เนี่ย 11,000นะครับ อันนี้เนี่ย2ใบรวมกันหมื่นเดี๋ยวนะ75ก็ 15,000อ่ะตีไป 15,000ส่วนอันนี้อีก 4,500ทีนี้เรามานั่งคำนวณเลย 54,900 ผมตีไป 55,000เลยก็แล้วกัน เพราะมันมีเศษ 300 อยู่ชุดนึงด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็บวกเข้าไปอีก 11,100 เจ้าตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวลบตัวหนึ่งอ่ะเจ้าตัวนี้นะครับใบอะไรวะใบเพเนเนาะเสร็จแล้วเราก็บวกเจ้าใบ Sword Amp นะครับ2ใบก็ได้อีก 15,000จัดไปครับผม แล้วก็บวกใบ Magic Amp นะครับอีกเท่าไหร่วะ 4,500นี่เจ้าตัวนี้จัดไปอีกทีหนึ่งครับผม รวมแล้วเนี่ยคลิปนี้เราได้อยู่ 85,000นะ เอามาลบภาษี 10% ก่อน จัดไปงามๆทีหนึ่งเหลือ 77,000เสร็จแล้วก็เอามาลบกับอะไรวะ เดี๋ยวนะ เอามาลบต้นทุน 15,000โอ้โหไปหมดแล้ว จัดไปครับผมกำไร 62,000โอ้โห แล้วกูไปนั่งลงดันทำไมตั้งหลายคลิปมาเปิดกล่องสุ่มรวยไปนานแล้วเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะขยับกล่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นกล่องชุดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเปิดเป็นเจ้ากล่องปีกกันบ้างดีกว่านะครับแล้วก็เปิดสักกี่กล่องดีกล่องปีกสัก150กล่องก็แล้วกันเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะดิฟกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวกล่องที่3เนี่ยเราจะไปต่อที่กล่องมอไซค์นะครับเอาเป็นว่าไล่ step แบบนี้เลยดีกว่า เอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการสุ่มกล่อง Buy Off Costume ชุดนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่ากำไร 62,000 หักภาษีแล้วด้วยนะเป็นอะไรที่หวานเจี๊ยบสุดๆโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม